ขอให้ใจสักวันเถิดนะเพียงรักท่วมหัวอยู่ตลอดเวลาเพียงแต่ขอมาผ่อนคลายผ่อนคลาย เดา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  เดาอะไรละอายเมื่อตายแน่แน่มันมีทางแก้ก็คือส่งสารนิยกก็จะเอ๊ะจังหอยออก ทุกคนคือนำกันมาเด้อ โอ๊ยเตะปากกูแล้ว นักกันเออมาเด้อมาบ่อยมา เฮ้เฮ้ ยังไม่เมาส่งเสียงหน่อยวะ เฮ้ เฮ้ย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 
อยากจะอายแต่เศร้าอายนักคิดว่าเจ้าสู้เจ้าสู้แล เป็นจังใดอยากกินแต่น้องไฟเอามาโตมาโบ
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
เป็นละไปละ อย่าลืมดูตาตาเสียใจแต่กูไป บางน้อง แต่เดียว
ตรงนี้คนเยอะ ตื่นตัวไว้
ไอ้สุไปหาหนอไปว่าได้ไกลได้แก่หากว่ามีภายทองหากว่าเราเป็น
ได้ปืนแล้ว
เราบ่มีทางไปหาน้องให้ว่าแน่ เด้อคำแพ้ โอ้ ก็อยากใส่สวนเจ้าไปลุงทงลงทางเดินละไปละนาคำแพง อย่าลืมดื้อตาตาเสียงหน่อยไปกูไปแทงบ้านนอกแดงมันอาจจะเกิดอยู่ลัก งัดทักงัดทักงัด งัดทักงัดทักงัด งัดทัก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 งัดงัดทัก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 งัด ก็ย้อนว่าเจ้าให้ ใจไอ้สุไปหาไม่ ได้ไทยได้แกงหักมาบีใบทองหนาพอรอแต่หักหลายกันแล้วบ่บีทัก ไม่ไหวเนี่ย เด้อคำเอ งัดทำงัดทำงัดทำงัด
เฮ้ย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 
งัดทางงัดทางงัดงัดทางงัดทางงัดทาง
เฮ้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 โอ้โหโอ้โหโอ้โห
ไปตรงนั้น
เฮ้ยยาวๆก็ต่อกัน เราวัชริแบนแล้วกันนะจ๊ะ
Triple kill.
ขอบคุณเสียงกลองด้วยนะ
อยากได้เงินซื้อไอเทม ไปตรงนั้น ไปตรงนั้น
พี่ก็หักผู้สาวสับน้อย พี่มอยดูมีระมุน ใจนี้พี่คงจะไม่มีบุญ ได้เจอแม่คนเป็นแฟนคงแสนเศร้าใจ โอ้จะว่าคนงามช่างมาจะเป็นคนงามอยากที่ตามไปก่อนแล้วจ้าสีได้บ่สีได้บ่สีได้บ่และสีได้ทำเจ้าจ้าขอตอบไปว่าเต้นได้ไอมีใจจึงนั้นรับฟังไว้ว่าหาไว้ยอมเบิ
พบศัตรูแล้ว
ดทุกอย่างสงสารจะไม่ได้ใจดีใจดีแน่นอนใจดีใจดีแน่นอนพี่ไม่ละก็รับบางคนนะแต่รักชิงโชชีวาแต่รักชิงโชชีวาหยุดปรารถนาน้องมาเองกายจะไม่รักใครคนไหนเลยจะไม่รักใครคนไหนอีกเลย ชีนอกแล้วนะเนี่ย โอ้ผู้สาวสับน้อยเจ้างามเนินน้อยเนื้อกลอยมีเพียงจ้า14 15พันน่ารักน่าเสืองเป็นบุญบางหลังที่ได้มาเจอแม่ อยากสี่ผู้สาวสับน้อยเจ้างามเนินน้อยนี่ดูมิมละมุน ใจนี้พี่คงจะไม่มีบุญได้เจอแม่คนแฟน โอ้ฮะโอ้ฮะโอ้ฮะโอ้ โอ้ฮะโอ้ฮะโอ้ฮะโอ้
ช่วยด้วย พบศัตรูแล้ว
ฮะโอ้ฮะแม่ห้างบ่ ฮะโอ้ฮะโอ้โอ้
มีศัตรูอยู่ใกล้ๆ
ฮะโอ้ โอ้ฮะโอ้ หอมดอกผักขะแยงยามฟ้าแดงคำลงมา แอบแอบเขียดนา
เดี๋ยวแบกเอง
ร้องยามฟ้า ห้องหวนหวนเขียดมัวเขียดขาคำ เหมือนหมอลำพากันมวนเมฆดำลอยปันปูนฝนตกมา สู่อีสาน ลงอยากเดินกับแกบถูกฝนแรงเขียวกระตานไฟทุยเสร็จจากนาริมหญ้าอ่อนตามคันนา
ไปตรงนั้น
ลุงแต่พ่อผมพูนตื่นเช้าตัวรีบออกมา รีบลุก
ไปที่ตู้กดอัตโนมัติ
ไปบนนารีบนำฟ้า ฟ้า น้ำปูน อีสานบ้านของเฮาอาชีพเฝ้าแต่น้ำดล เอามาสู่ฟ้าฝนเฮ็ดนาไรบ่ได้เศร้า
พบศัตรูแล้ว ช่วยด้วย
เฮ็ดนาไร บ่ได้เศร้า
พบศัตรูแล้ว
คนโสดอย่าโสดเอ้ย โอ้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  โอ้โอ้ โอ้ ฮะโอโอนอละฮะโอโอนอฮะโอโอนอโอฮะโอโอนอ ฮะโอโอนอโอนอโอโอนอ เลยถึกเจาะ โดนไง มาหลายคนแล้วก็ตามสร้างยังบ่พัง ช่างสร้างยังบ่พังแล้วก็จังแล้วก็ทอให้นอนี่อยากหัวใจ
Champion Hunted!
ขอเสียงแม่ห้างแน่เว้ย โย่ ไปไปไป เริ่มใจจังไปเจอแม่ห่างแต่จังเต็มตาหล่อนนั้นนาอายุอาวัยได้เกินสาวสองหน้าตาท่าทางที่แถมมีเสน่ห์เป็นกองเจ้าของเดิมที่เคยครอบครองก็ปล่อยให้น้องมาดังให้กันเจ้าของคนเดิมเขาปล่อยให้น้องมาดังให้กันแต่จัดหน้าตาพิมพ์ใจมองใดแล้วก็ดูปากปันพึ่งไปตกไฟแรกลาไปนะพานุโมมาเลยดีแม่ห้างมหาเสน่ห์ที่กว่าสาวๆนักเรียนหมอแม่ห้างจังเจ้าจับกว่าสาวๆนักเรียนหมอ โอ้น้อไอจุดต่อก็จำสาวแม่ห่างโอ้ยงามคำแม่เอ้ยเอ้ยแม่อย่าสร้างให้ธรรมดาลืมแล้วนั่นก็ลืมเกิดแก่เคยพอก็พอว่าน้ำเพชรตาคา
ช่วยด้วย
จะไว้ห้ามใจไว้ก็พอฟังไม่น้องเด้อไอ้หวังสีไม่ห่างอยู่เด้ออีหล่าเอ้ย สบายใจแล้วเพียงได้ไกลได้พูดได้คุย ว้าวสวยๆเอาว้าวสวยๆเอาว้าวสวยๆเอาสวย ว่าโอ้สุยสุยแล้วมาทงมาทูแล้วก็หัวเลยเนาะ เนื้อเย็นมันเป็นในห้างที่มอในห้าง นิยมนิยมพี่แสนนิยมอยากเลียอยากเลียอยากเลียอยากจองเป็นผู้สร้างสมไม่ห้างเป็นสาวตาผม
Double kill.
ถึงมีรักที่ผ่านมาบ่มีปัญหาเลย ปัญหาบ่มีบ่มีปัญหายังเลยคำเอ้ยโอ้สาวแม่ นี่นะ สมบัติ นั่นคือสิ่งที่พี่ต้องการพ่อเลยถึงก็ จอจอ
พบศัตรูแล้ว
มือกลองพูดอะไรไหม อยู่ข้างหน้า
Triple kill.
ขอบคุณนะ
มือคีย์บอร์ดคนเบียร์ที่ช่วยดีกว่า เอาใหม่เอาใหม่อีกรอบหนึ่ง เจ้าจังเด็ก เจ้าจังเด็กบอล อะไรครับเพื่อน โอ้ยสายไฟ ผมข้อตายแล้ว เลยถึกเจาะโดนอย่างคนก็ตามมาสร้างยังบอกพังแต่สร้างยังบอกหังกะจังกะทอน กับโทษชีวิตกับแม่ห้างสันแล้ว อยากลองอยากลองอยากจองเป็นผู้สร้างสมแม่ห้างเป็นสาวตาผมไปหนึ่งในล้านสยามในล้านถึงมีรักมาบอกมีปัญหา ถ้าผีพ่อมาบอกมีปัญหา ยังเลยคำเอ่ยโอว่าสาวแม่ห้างน้ำมีดำ นี่นี่ นี่เด้อ สมภการ นั่นนี่คือสิ่งละที่พี่ต้องการพ่อเลยถึกจอ ถึกจอ ถึกจอจอจออะไรถึกจอ
อยากได้เงินซื้อไอเทม
จอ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  อย่าลืมพรุ่งนี้เช้ามาเคลียร์ ตู้ลำโพงด้วยนะพี่ เป็นลมหมดแล้ว อันเลยถึงจอลาโดนไงมาได้คนมาตามมาสร้างกันยังบ่พังกะสร้างกันยังบ่พังกะจังกะทอนี่นอดีอยากพบชีวิต มา ซะแล้ว ภาษาด้านบนว่ายังไงจ๊ะ จะพาไปขึ้นเหนือสักนิดหนึ่งนะจ๊ะ ผมมี ลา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  วันนี้จะสำราญกันเลย กับไปบ้านที่ดาวภูโต
ขอบคุณนะ
เพื่อนต่างก็บอก เที่ยวดอยสร้างเราน้ำวันนั้น พอดีมีบ้านเพื่อนอยู่ชายเมียก็เลยขอไปพักอยู่บ้านมัน ก็พอไปถึงนั้นมันก็ยิ้มให้กันแล้วบอกว่ารีบตามมันขึ้นบ้านไปก่อน มันจะไง ไอเราก็